BJ Family EP 7 ค่ะ ก็เดี๋ยวสวัสดีน้องๆเขาก่อนนะคะน้องโต้งน้องแก๊ปสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่เพียบก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบนสวัสดี
วันนี้นะคะก็บ้านเรามีแต่สัตว์เลี้ยงที่เป็นเต่าเป็นกิ้งก่านะคะ เราเลยอยากจะมาลองดูว่าแมวเนี่ยเป็นยังไงมั่งแล้วก็ชื่อร้านนี้เป็นยังไงมาจากที่ไหนทำไมถึงตั้งขึ้นมาเดี๋ยวถามน้องโต้งดูนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมโต้นะครับ เป็นเจ้าของบ้านแมว Casa la gatta นะครับ ก็ความเป็นมาของ Casa la gatta คือจะเกิดจากการที่ผมชอบ เลี้ยงแมวขาสั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วผมสนใจหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกัน แต่หลักๆที่เนี่ยมีอยู่ที่ 3 สายพันธุ์ที่ผมสนใจก็คือมี Munchkin ฮะที่เราเรียกกันว่าแมวขาสั้น แล้วก็ แมว British Shorthair ที่เป็นพันธุ์ ของ ประเทศอังกฤษพันธุ์ดั้งเดิมฮะแล้วก็อันที่ 3 ก็คือเป็น Exotic Shorthair ที่เราเรียกกันว่าแมวหน้าบี้อะครับ
แล้วมันต่างกันยังไงคะตรงนั้น หรือว่าต่างแค่สีหรือต่างสายพันธุ์คะ
จริงๆ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยฮะที่นี่ผมมีในตรงห้องนี้ผมโชว์ ตัวนี้ก่อนละกันที่เราเรียกกันว่าแมวขาสั้นเนาะตัวนี้
แมวขาสั้น
ใช่
ก็คือขาจะสั้น
ใช่ คือจริงๆแล้ว สีเนี่ยผมไม่ได้สเปคว่าต้องเป็นสีไหนจริงๆแล้วความน่ารักของแมวขาสั้นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ ความกลมของหัวความเล็กของใบหูแล้วก็ความกลมของตา
อื ม ค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากครับแมวขาสั้น
ค่ะ
ทางบ้านเราก็จะเน้นไปทางสายพันธุ์นี้
ค่ะ
Munchkin Cat เรียกได้ว่า เป็นบ้านแมวขาสั้นที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะ
อืมเดี๋ยวเอามาดูโกยัสหน่อยสิ
ชื่อโอยา
มีหลายตัวเลยมันอยู่ที่นี่
ชอบชื่อแต่ละตัวมากเลยนะเนี่ย
สี blue golden ครับอันนี้อายุประมาณจะเข้า 5 เดือนแล้วครับ
น่ารักไหมครับ
ค่ะ
ชอบไหมโวยชอบ
กินเก่ง British Shorthair นะประมาณนี้
โตมากสุดก็ขนาดนี้ไม่โตไปกว่านี้
โตมากสุดก็เต็มที่ประมาณ 5 โลครับพี่เบน5 โลก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะ
อืมเด็กเล่นได้ปกติ
อันนี้ประมาณ เล่นได้ปกติคือแมวเนี่ยจะเป็นมิตรกับเด็กๆอยู่แล้ว
อืม
ใช่
แล้วก็ exotic ฮะอันนี้
เป็นไหม
จะไม่ค่อยดุร้าย ไม่ใช่ไม่ค่อยดุร้ายไม่ดุร้ายเลยดีกว่า
อืม อืมแล้วเวลาเลี้ยงเลี้ยงยังไงคะแบบก็เขากินเป็นเวลาเหรอคะ
ไม่ต้องเป็นเวลาให้แบบอาหารเม็ดแบบบุฟเฟ่ก็ได้อะไรเงี้ยให้ตลอดเวลาเขาก็แมวจะเป็นสัตว์ที่กินน้อยแต่กินเรื่อยๆ
อืม
กินทั้งวัน
อืม
อันนี้
แล้วตัวเนี้ยคะ
ที่ผมพูดถึง Exotic Shorthair ฮะที่แบบแมวหน้าบี้ที่เราเข้าใจกันนี่
เอ้ยต้องเอากล้องมาใกล้ๆมันบี้จริงๆด้วยอ่ะ
นี่
หน้ามันบี้จริงๆด้วยอ่ะ
ใช่
น่ารักเลย
แล้วบ้านเราเลี้ยงเนี่ยเราใส่ใจคุณภาพเรื่องความสะอาดความเป็นอยู่แมวเป็นอันดับหนึ่งฮะ
เลี้ยง quarantine แล้วก็การ quarantine ด้วย
เรื่องน้ำเนี่ยผมจะเปลี่ยนทุกๆ4 ชั่วโมงทั้งวันอยู่แล้วเพราะว่า เวลาฝุ่นอะไรมันเกาะมาลงเราไม่รู้ว่ามันความสกปรก มันมากน้อยขนาดไหนเราเน้นเปลี่ยนบ่อยดีกว่าแล้วก็ใช้น้ำดื่ม
บางวันก็กินน้ำแร่อีเวียนเพราะว่าไม่มีน้ำธรรมดาหมด
บางวันก็กินน้ำแร่อีเวียง
เอาของเจ้าของบ้าน เราของเจ้าของบ้านเสิร์ฟ
แมวไฮโซ
เราก็จะเลี้ยงอาหาร dry food คืออาหารเม็ดสลับกับอาหารเปียกก็คือตอนเช้าก็จะให้อาหารเปียกแหละส่วนมากแมวมันก็จะชอบอาหารเปียกไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสนอย่าเพิ่งสน
ก็จะให้ทุกเช้ากับทุกเย็นคือวันละ2 มื้อเสริมเข้าไป
แล้วกินไม่หมดก็ทิ้งทุกวันอย่างเงี้ยครับ
เราจะไม่เอานำอาหารเม็ดมาให้แมว ซ้ำต่อคือใช้วันต่อวันแต่จะเหลือก็จะทิ้งแต่ส่วนมากก็ไม่เหลืออยู่เพราะว่ามัน
อืม
แต่ไม่อนุญาตอาหารคน
กินเก่งกันอยู่แล้ว
เออใช่ไหมครับอาหาร
อาหารคน
ไม่เลยบ้านเราไม่เลย
ไม่ เลยครับต้องแยกเลยเพราะว่าอาหารคนมันอาจจะมีพวกเกลืออะไรอะไรเงี้ยความเค็มทำให้แมวมีเสี่ยงเป็นโรคไตอะไรเงี้ยเราก็จะให้อาหารแมวเฉพาะ
อืม
อาหารเม็ดจะดีกว่าจะได้เหมาะกับแมวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็เรื่องอากาศเนี่ยเราก็อยู่แอร์24 ชั่วโมงเนี่ยก็คือพักแอร์แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยครับ
เพื่อขนจะได้แน่น
ขนมันจะได้ไม่ร่วงใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้เห็นไม่ค่อยมีขนเลยในนี้เออ
ใช่ครับ แล้วก็ระบบการเลี้ยงจริงๆมันก็จะมีในเรื่องของ quarantine ด้วยฮะแมวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยครับเราก็จะมีบ้านข้างหลังเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ quarantine แมวโดยเฉพาะมาปุ๊บประมาณ14
อืม
วันก็เก็บไว้ก่อนฮะแล้วพอพ
อืม้
นระยะที่เหมือนกับว่าไปตรวจโรคแล้วว่าเขาไม่เป็นอะไรแล้วค่อยย้ายเข้ามาบ้านหลักเนี่ย
อ
แล้วก็จะมีเลี้ยงแยกอีกเนี่ยครับสมมติว่าถ้าเป็นแมวที่ไม่ได้เลี้ยงเองเป็นแมวลูกค้าฮะก็คือจะเลี้ยงแยกในคอนโดแบบนี้ครับ
ืม
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็สมมติว่าถ้าแมวที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่า ป่วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นโรคที่ติดต่ออะไรเงี้ยก็จะอาจจะแยกไปแค่แบบเพื่อสังเกตอาการก็จะอยู่ในกรงข้างนอกตรงนี้ฮะส่วนแมวที่ป่วยเลยจริงๆก็จะถูกแยกไปห้องข้างนอกเลยเพื่อให้อยู่คนละบริเวณก็จะมีบ้านอีกสองหลังที่เหมือนกับว่าให้
อืม
แมวอยู่สำหรับแมวป่วยอย่างเงี้ยครับ
อืมดี
เปลี่ยนไปดูพวกคอนโดแมวนะคะว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะครับผม
ค่ะพี่จอนนี่เชิญครับเชิญครับ
อ่าไปไปไปเราไปดูกันกันไป
เดี๋ยวทางนี้จะดูแลลูกให้ค่ะ
อันนี้ครับเป็น Munchkin Cat นะฮะสี Silver Tabby ก็คือสีออก สีสกุลเงิน นี้ก็อายุประมาณ4จะ4 เดือนแล้วครับยังไม่ถึง4 เดือนดี อันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ หนึ่งเดียวที่ยังไม่มีเจ้าของในบ้านเรา
อืม แล้วคือมันก็อยู่ในคอนโดอย่างนี้เลย
ใช่ครับแต่ตัวจะอยู่แยกอะไรเงี้ย
มีอะไรบ้างครับแล้วก็มีอาหารมีน้ำ
ใช่
แล้วตัวนี้ก็ไปเวลามันทำธุระของมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแมวข้อดีของแมวคือไม่เหมือนหมาคือว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่น
อืม
พวกอึพวกฉี่เท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีแมวเขาจะฉี่ อึเป็นทางอยู่แล้วคือมีทรายให้เขาเขาจะใช้ประจำประจำของเขาอะไรไม่ได้แบบเรี่ยราดเหมือนกับสุนัขเท่าไหร่ครับ
อืม อืม มันก็จะทำ business ของมันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับมันจะไม่เรี่ยราดเออมันก็เลยทำให้ทุกอย่างสะอาดไม่ค่อยต้องไม่ต้องทำความสะอาดบ่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ คือเดี๋ยวนี้พวกทรายพวกอะไรอย่างเงี้ยทรายแมวเนี่ยมัน พัฒนามาเก็บกลิ่นกันดีมากทำให้แทบไม่มีกลิ่นเลย
อืม ครับแล้วเม็ดพวกนี้เราเปลี่ยนทุกเมื่อไหร่อะครับ
เปลี่ยนทุกๆ2 สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ก็ได้ครับถ้าแบบรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแล้วเราก็เปลี่ยนก็ได้แต่ว่า
อ่า
แมวบ้านเรามันกินอาหาร ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วทำให้ไม่ทำให้อึเหม็นก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนทรายบ่อยมากขนาดนั้นผมก็คือ2 สัปดาห์เปลี่ยนครั้งเลยครับ
อืม แล้วพวกนี้อายุไข่เขาจะยังไงครับคืออยู่ได้ถึงประมาณเท่าไหร่
อายุไข่ตั้ง คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูอะฮะก็คืออยู่ตั้งแต่12
อืม
ปีถึง15 ปีประมาณนี้
อืม
แมวจะอายุไขประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น Munchkin Cat เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือความพิเศษก็คือจะเป็นแมวที่ สีสวย เหมือนกัน จะเป็นสีใหม่ ของแมวก็คือสี Golden Bicolor Golden White Bicolor ฮะจะมี2สีระหว่างสีทองกับสีขาวโอเค อ่ะผมลืมพูดถึงว่าแมวขาสั้นเนี่ยจุดเด่นก็คือเขาชอบนั่ง
อืม
นั่งบ่อยเนี่ยเขานั่งให้เราเห็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก เป็นแมวที่ชอบนั่งฮะเป็นแมวที่ อยากรู้อยากเห็นไปหมดเพราะว่าเขาขาสั้นนะฮะเขาก็เลยจะ
อืมอืมอืม
ต้องนั่งเพราะแมวปกติมันไม่ต้อง
อืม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 
นั่งก็เห็นแล้วเพราะแมวแต่ละตัวมันขายาวใช่ไหมแต่ว่าแมวขาสั้นนี่ก็คือต้องนั่งถึงจะมองเห็นนะ
อืม
นี่ผมไปดู
และที่นี่เราซื้อมาเรา import เข้ามาแล้วเราก็เลี้ยงเขาขายแล้วเรามี breed ของเราด้วยป่ะครับ
มีครับช่วงที่ผมไม่มีแมวที่ตัวเอง breed เองเนี่ยผมก็จะนำเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
หาแมวตามสเปคที่ลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเลยแต่บางตัวที่ผมก็เอามาเลี้ยงเองแล้วก็ ค่อยขายก็มีแต่ว่าจะมีน้อยเพราะว่าผมจะไม่ค่อยทำอย่างนั้นเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดูแลลำบากถ้ามันเยอะมากผมก็
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
จะไม่ได้ใส่ใจแบบตัวต่อตัวต่อตัวฮะถ้าเราจะทำแค่แบบน้อยตัวสัก3-4ตัวจะมาสต็อกอะไรไม่เกินนี้ฮะจะได้ดูแลแบบอย่างทั่วถึงฮะ
อืม อืมอืม
ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะดูแลลำบากนะครับ นี่ Munchkin Cat
นี่มัน หลบอยู่เลย
แมวส้มที่เรา พูดกันคุ้นปากเนี่ยจริงๆแล้วเขาจริงๆตามหลักอะเขาเป็นคือแมวสีแดงนะครับเขาสี red เนี่ยสีส้มก็คือสี red แมว Munchkin เนี่ยนิสัยจะเป็นนิสัยแบบแมวร่าเริงขี้อ้อนในเวลาเดียวกัน จะเป็นแมวที่แบบอยากรู้อยากเห็นไปทั้งหมดเนี่ยเหมือนเด็กตลอดเวลาครับ
อืม อืม
นี่จะมีความพิเศษคือเป็นแมวขาสั้นตาสองสี
อืม
นี่ครับสังเกตดูจะมีตาสองสี นี่ก็หายากมากๆหนึ่งตัวเหมือนกันแต่มีเจ้าของแล้วแหละ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้มีความรู้มากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวนะคะ แมวก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็รู้จักแมวมากขึ้นกับน้องโต้งที่นั่งอยู่ทางด้านนั้นแล้วก็กับน้องแก๊ปนะคะ ที่เพิ่งทำธุรกิจใหม่ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้น BJ Family 7 ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เย้
อ่ะ
ไป